5 ความลับการสร้างแบรนด์สำหรับมือใหม่ วันนี้หลายคนอยากจะเริ่มต้น อยากจะทำออนไลน์ แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องสร้างแบรนด์ วันนี้คุณต้องเข้าใจก่อนว่า ถ้าคุณไม่มีแบรนด์ คุณจะขายไม่ได้ เพราะยุคนี้คนซื้อของจากคนที่เขารู้จัก คนที่เขาคุ้นเคย คนที่เขาเห็นหน้าบ่อยๆ คนที่เขาจำได้ คนที่เขาเชื่อใจไว้ใจ ถ้าวันนี้คุณไม่มีแบรนด์ คุณไม่มี Personal Brand คุณไม่มีตัวตน คนไม่รู้จักคุณ มันจะทำให้คุณขายของไม่ได้ วันนี้ครูไก่โต้งมีความลับสำหรับคนที่ต้องการเริ่มต้นสร้างตัวตน สร้าง Personal Brand ให้เกิดและสร้างเงินบนโลกออนไลน์ได้ 1. คุณต้องรู้ก่อนว่าตัวคุณเป็นใครก่อนที่คุณจะบอกคนอื่นออกไปว่าคุณเป็นใคร เพราะถ้าวันนี้คุณไม่รู้ว่าตัวคุณเป็นใคร มันจะทำให้คุณสื่อสารแบรนด์ของคุณ Personal Brand ของคุณได้ไม่ตรง การที่คุณจะรู้ว่าคุณเป็นใคร ให้คุณเริ่มต้นจากการเขียนสิ่งที่คุณเก่ง 3 ข้อ สิ่งที่คุณชอบ 3 ข้อ และสิ่งที่คนชมคุณ 3 ข้อ หาจุดตัดของ 3 สิ่งนั้นว่ามันคือตรงไหน หาจุดร่วมแล้วเริ่มต้นสร้างแบรนด์คุณจากตรงนั้น 2. โฟกัสเรื่องเดียวให้คนจดจำวันนี้ คุณต้องการให้คนจดจำคุณพูดถึงคุณในเรื่องอะไร เลือกหนึ่งคำที่คุณอยากให้คนพูดถึงคุณ เช่น โค้ชเปลี่ยนชีวิต แม่ค้าเก่งไลฟ์สด นักจิตวิทยาสายเสก โค้ชลดพุง ทุกโพสต์ทุกคลิปของคุณ คุณควรสื่อสารเรื่องนี้ซ้ำๆด้วยความตั้งใจเพื่อให้คนจำคุณได้ 3. Story หรือเรื่องเล่า เล่าเรื่องด้วยหัวใจไม่ใช่โชว์ความเก่ง ด้วยการโพสต์เรื่องราวชีวิตจริง คุณเคยล้มเหลวอะไรมาบ้าง คุณเคยผ่านความท้อแท้ยังไง และอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้คุณลุกขึ้นมาเริ่มต้นใหม่ ลุกขึ้นมาสู้และทำให้คุณเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ เพราะแบรนด์ที่มีเรื่องราวเท่ากับแบรนด์ที่ทรงพลัง 4. ภาพลักษณ์ของคุณต้องตรงกับตัวตนของคุณจริงๆ มันจะทำให้คุณมีความน่าเชื่อถือและเป็นเอกลักษณ์ของตัวคุณที่ไม่มีใครสามารถก๊อปปี้ได้ ครั้งที่คุณปรากฏตัวคุณต้องมีเอกลักษณ์ที่เป็นของคุณ เช่น โทนสี การพูด การแต่งตัวของคุณที่เป็นตัวของคุณจริงๆ เช่น ถ้าคุณเป็นสายสุขภาพ ให้คุณแต่งตัวและใช้โทนสีให้สอดคล้องกับแนวทางคนรักสุขภาพ มันจะทำให้คุณจดจำได้ง่าย ไม่ต้องไปก๊อปใคร เพราะสิ่งที่แท้จริงมันทำให้คนรู้สึกได้ แล้วเขาจะรักจะชอบใน Personal Brand ในตัวตนของคุณ 5. การโพสต์สม่ำเสมอเพื่อสร้างความไว้ใจ โดยเฉพาะใครที่เป็นมือใหม่ คุณต้องลงคลิปหรือโพสต์อย่างสม่ำเสมอ ให้คนเห็นคุณซ้ำๆจนจำหน้าคุณได้จำชื่อคุณได้ โดยใช้สูตรในการโพสต์ 80 15 5 80% คือการโพสต์แชร์ความรู้ ให้ความรู้ ให้ how to 15% คือการเล่า story เล่าเรื่องราวของคุณ ว่าคุณเป็นใครทำไมคุณถึงมาทำสิ่งนี้ คุณถึงมาผลิตสินค้าตัวนี้ 5% คือการรีวิวสินค้าแชร์สินค้าของคุณ จะทำให้คนติดตามคุณ เพราะคุณออกมาให้ความรู้เขา ไม่ใช่การที่คุณออกมาโพสต์ขายอย่างเดียว เพราะเมื่อไหร่ที่คุณโฟกัสที่การโพสต์ขายโพสต์ขายอย่างเดียว มันจะทำให้คนเบื่อและไม่อยากดูคุณ ไม่ติดตามคุณทำให้คุณขายไม่ได้ ใครวันนี้ที่ต้องการอยากจะสร้าง Personal Brand ให้เกิดโดยเฉพาะคนที่เป็นมือใหม่ ให้เอาสิ่งที่ครูไก่โต้งให้วันนี้ไปลงมือทำเพราะ Personal Brand ที่ดีไม่ได้เกิดจากความดังแต่เกิดจากความจริงใจ เกิดจากความต่อเนื่อง และความกล้าเล่าเรื่อง โดยเฉพาะมือใหม่ไม่ต้องรอให้ perfect แต่ต้องกล้าที่จะเริ่มต้นและลงมือทำทันที คุณจะเป็นหนึ่งคนเลยที่สร้างตัวตนสร้าง Personal Brand แล้วสร้างเงินได้